สวัสดีครับ Captain Joe ครับ เดี๋ยววันนี้พา มาเยี่ยมชมมาเดินเล่น เทศกาลกาแฟลำปางครับผม ตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงครับ อากาศค่อนข้างร้อน รถเต็มเลยครับ ยูนี่ครับ รถรถเยอะฮะคนก็น่าจะเยอะนะฮะ ด้านในอ่ะ โอเคครับเดี๋ยว พาเดินไป เรื่อยๆ นะครับบรรยากาศครับ ไปนะขอบคุณครับ ไปเลย ก็ตรงนี้ก็ร่มรื่นดีนะครับ นี่มีจุดคัดกรองด้วยครับแต่ไม่มีเจ้าหน้าที่นะครับ นี่มากับลูกสาวลูกชายครับ โอเคไปลูกไป เดี๋ยวหากาแฟกินครับ ว้าว นี่ เดี๋ยวแป๊บนึง กลับไปครับผม เดินดูยาวๆนะฮะ ชิมดูก่อน นี่ มาจาก ดอยแม่แจ่มครับนี่ร้านนี้ เดี๋ยวเรามาแวะซื้อกาแฟครับ นี่
อันไหนแพงที่สุดคะ
แพงที่สุดจะเป็นตัวนี้หกร้อยห้าสิบบาทค่ะ
ของที่ไหนคะ ปางปาง
ตัวนี้ปะเมี่ยงเอทิพอตาค่ะ
อ๋อนี่เอธิโอเปียใช่ไหม
ใครที่อยากตอนนี้มันอาจจะเริ่มร้อนนิดๆแล้วนะคะ ก็มา
นี่ครับ
เน้น
มีขนมปังด้วยครับ
เรื่องกาแฟที่สดชื่นได้นะคะ อเมริกาโน่ส้มนะคะโน่ส้มทั้งหลายแหล่นะคะ ก็มาที่ร้าน บาลังโก้ได้บาลังโก้อยู่ตรง เทศบาลเนาะหน้าสำนักงานเทศบาลนครลำปาง
มีคนละครึ่งด้วยครับ แมวโพง Coffee ครับ ลำหนามเบเกอรี่นี่
โน้ตสโลบาร์ ไม่เคยว่างเว้นเลยนะคะ น้องบอกว่า
สองร้อยยี่สิบห้าใช่ไหม
อยากจะ slow เหมือนกันแต่ว่าลูกค้าก็ล้อมไว้หมดแล้ว
ค่ะ
เราไม่รู้ว่าจะ slow ยังไง เอ็นดูขนาดเลย
ไปครับ
กล้ามเป็นยังไงบ้างคะยังดีอยู่ไหมคะ
แมวโพงครับ
ดีค่ะได้ fit and firm ร่างกายด้วยนะคะ slow เห็นความ slow แล้วมือแบบระวิงมาก
ผม มีเบียร์ขายด้วยครับ
ไม่กดดันใช่ไหมคะ
เฮ้ยไม่ใช่
กดดันเลยเนาะเราก็ slow ไปเรื่อยได้นะไม่ได้กดดันทุกคนมอง
น้ำกัญชา
ทุกคนมองว่า ความ slow สังเกตดีๆนะนี่คือพยายามเร่งสุดตัวแล้ว เกรงนะคะ
นี่กาแฟครับ
สอบถาม
ไอ้ไอ้นี่ถุงละกี่บาทแล้ว
ตัวนี้ใช่ไหมคะ ตัวนี้เอธิโอเปียร้อยกรัมถุงสองร้อยเจ็ดสิบบาทค่ะ ตัวนี้เป็นกาแฟนำเข้าค่ะ
มีคนละครึ่งไหม <laughs> ขอบคุณครับ
อะไร
นี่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 ร้านนี้อะไรเนี่ย บาลามิโน Coffee เหรอ
อ๋อเก้าบาท
มีดิฟด้วยครับ โอเคครับไปต่อครับ ซาลาเปาด้วยครับมีน้ำปั่นกาแฟ
แบบนี้คืออัดช้าๆเหรอคะอ๋อพี่เข้าใจผิดมาตลอดนะเนี่ยนึกว่าต้องอัดแรงๆ
เต็มเลยครับนี่ครับบรรยากาศรอบๆครับ
แสดงว่าเรา อ๋อ ค่ะก็คือต้องค่อยๆเขาจะรู้มือของเขาใช่ไหมคะ อืม อันนี้ไม่ใช่ว่าจะจะได้ดื่มแต่กาแฟดำนะคะก็สามารถเอาไปทำแบบ คุณฟอร์ดรับกาแฟด้วยค่ะมีเสื้อประกาศให้ด้วย เป็นลาเต้ก็ได้นะคะเป็นชาบูก็ได้เป็นมอคค่าก็ได้ อ่าคุณเบิร์ตคุณลำดับต่อไปนะคะใจเย็นๆนะคะคุณลูกค้าทุกคนเพราะว่านี่คือเขาเขียนไว้แล้วว่า slow bar ช้าๆแต่ว่าได้อร่อยทุกแก้วแน่นอนนะคะ
ได้ครับ
เราจะไปต่อกันที่ ไปทางไหนดี
ดูไปเรื่อยๆครับ
เดินต๊อกแต๊กอ๋อเราไปที่ มุมตรงโน้นนะคะมีขนม
ฟังหลุมครับ
ขนมจากคาร์เพนเตอร์ก็มานะคะ คาร์เพนเตอร์ก็มา มีครัวซอง
นี่
มีคราฟโซดานะคะ
มีกาแฟขายเต็มครับนี่มีเวทีด้วยครับ
มีครัวซองมีคานาเล่นะคะเพียบเลยอ่านี่ก็มีอโลฮา Coffee ค่ะ วันนี้ไม่ได้เอาร้านนวดมาด้วยนะคะ <laughs> อันนี้ก็คล้ายๆกันนะคะแต่ละร้านเนี่ย ลูกค้าก็ไม่ได้กดดันเท่าไหร่เนาะ
แต่ที่กูเหมือนโดน
<laughs> อันนี้ได้นั่งหรือยังคะเนี่ย
Coffee Slow Bar
อันนี้คือจอบอกว่าพี่คุณกลัวดูลูกค้าล้อมอีกแล้วนะคะแต่ละร้านนี่ลูกค้าล้อม
ลองเข้าไปดู นี่
<laughs> อันนี้ปกติอยู่ตรงไหนคะ
เป็น
ตรงหน้าธนาคารกรุงเทพครับเยื้องกับก๋วยเตี๋ยวครูโย่งครับ
กาแฟคั่วมือ
ตอนนี้นิ่งแล้วใช่ไหมคะอยู่ตรงนั้นแล้วเนาะอ่าตอนนี้จะอยู่ตรงนั้นตลอดไปนะคะ แต่ก็จำน้องได้ถ้าเกิดว่าน้องย้ายไปตรงไหนก็จำได้ค่ะจำได้หมดเนาะอันนี้เป็น
นี่
อันนี้เป็นอะไรคะหน้าม้าค่ะ
คั่วแล้วก็ดริปเลยครับ
อันนี้ สวัสดีค่ะอันนี้ไม่ได้กินปังหลุมนานแล้วใช่ไหมคะ นานแล้วค่ะเพิ่งมาได้งานนี้ คือปกติถ้าไปที่อัศวินเนี่ยก็จะคิวยาวแต่มาในงานนี้ก็อาจจะเร็วขึ้นนะยาวกว่ายาวกว่าเดิมนะคะแต่ว่าไหนๆก็นั่งแล้วเนาะก็มีเวลารอนะคะ
นี่ฮะ โอ้โห มีหลายโซนเลยครับ
จำได้ไหม
ลองมาเที่ยวชมดูครับ
ไม่ได้กินอ่า
นี่
อันนี้ก็เป็นสายวิ่งนะคะสายวิ่งแล้วก็ตอนนี้เป็นสายบริโภค อันนี้ในงานนี้มีไอศครีมด้วยนะคะ
ลองถามดูครับ
ถ้าเกิดว่าเริ่มร้อนแล้วทาน
ถุงละกี่บาทครับเนี่ย
ทานไอศครีมนมแพะได้
ฮะ ร้อยห้าสิบ
อ้าว รสช็อกโกแลตไม่มีอ๋อก็อยู่
อ๋อครับผม
พี่ตกใจหมดเลยนุ้ยสาเลงไว้ว่าวันนี้จะช็อกโกแลตซะหน่อย
<laughs> ขอบคุณครับ โอเคครับไปครับ
นี่เป็นฟาร์มแพะที่เขาเรียกว่าเป็นต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำทุกอย่างเลยนะคะทำเองหมดทุกสิ่งอย่างในโลกนี้
นี่ นี่
ปกติแล้วเราจะสั่งซื้อได้ยังไงคะผลิตภัณฑ์จากบุญบูรณ์เนี่ยค่ะ
คั่วมือครับ นี่ อันนี้ คั่วเครื่องครับแล้วก็คั่วมือ
ตอนนี้เรามีเป็น คิว อาร์ code สำหรับลูกค้าใหม่ครับ ก็แจ้ง
ถามได้นะคะ
ครับผมถุงกี่บาทครับเนี่ย
อันนี้ถุงละร้อยค่ะ สองร้อยกรัมค่ะ
สองร้อยกรัม
คั่วกลางค่ะ
คั่วกลาง
ให้อีกอันหนึ่งสำหรับเป็นเมนูสั่ง
โอเคครับ
คั่วเองค่ะ
ส่ง
คั่วจากไหนจากตรงนี้หรือว่าตรงโน้น
คั่วจากเครื่องเครื่องแบบนี้ค่ะ
ได้ทั่วประเทศไอศครีมไปได้เหรอคะ
อ๋อ ครับ
ได้ครับ เรามี
หนึ่งร้อยบาท
เราจะมี
ค่ะ หนึ่งร้อยบาท สองร้อยกรัมค่ะ
อ๋อครับผม
ไอศครีม
นี่ค่ะ นี่เป็นรสชาติกลางนะคะ
ครับผมแล้วแล้วกลิ่นอะพี่
ค่ะ
กลิ่นมันเป็นมันเป็นแบบไหนอะ
มีการส่งแบบตู้แช่แข็งก็มีตู้เย็นธรรมดาก็มี
กินนะก็ออกแบบ ไม่ไม่อ่อนเกิน ไม่เข้มเกินนะคะ
หลากหลายวิธี
อ๋อ ครับ
สังเกตว่าผลิตภัณฑ์
ละมุนอยู่ค่ะ
ขอบคุณครับ
นี้คนลำปางไม่ค่อยได้กิน
ขอบคุณค่ะ
ใช่ไหมส่วนใหญ่จะส่งมากกว่า
รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าครับ
ออนไลน์เนี่ยจะเยอะกว่าคนลำปางรีบมาภาคภูมิใจด้วยกันนะคะเพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์ของคนลำปางค่ะ
มอเตอร์ไซค์ ดูไหมลูก ซื้อไหมซื้อไหม
มาชมกันได้นะคะมีทั้งไอศครีมโยเกิร์ตอ้าวชูครีม
อ๋อ
ไม่มีหมดแล้ว ทำไม่ทัน รู้สึกว่า ค่ะไอศครีมนี่ก็ปั่นมาสดๆร้อนๆเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูที่บรรยากาศของร้านปังหลุมนะคะโอ้โหนี่ก็คนแน่นเหมือนกัน
นี่ครับบรรยากาศครับ เดี๋ยวดูกาแฟก่อนครับ
ไม่ว่าปังหลุมจะอยู่ที่ตลาดอัศวินหรือว่าปังหลุมจะอยู่ที่ไหนก็ยังแน่น
นี่
เอาล่ะครับ
อ่ามี
พี่
ถามว่าจะมาพักผ่อนชิลๆใช่ไหม
เมนูมะพร้าว
อาโน่มะพร้าวแล้วกัน
เอาโน่มะพร้าว
โอ้โห
นะครับ
คนแน่นมาก
อาลาเต้เย็นมีเหรอ
โอ้เป็นยังไง
ถุงละกี่บาทครับ
พักผ่อน
ไม่
ว่าสองร้อยครับผม
กันบ้าง
สองร้อย
ครับหนึ่งร้อยกรัมสองร้อยบาท
วันนี้นี่เจอเจอสวยๆเลย นี่ครับ ชิมแล้วครับอร่อยมากครับ เดี๋ยวเดินดูก่อนครับเดี๋ยวมาอุดหนุน เออเดี๋ยวเอาอันนี้ไปให้เป็น
ใช่พอกินอันนี้แล้วจานอื่นจะไม่ค่อยอร่อย ใช่ครับ ไม่น่า
โอเคครับนี่
แนะนำแนะนำตัวนี้ไปเลย
ประมาณนี้ครับนี่ร้าน ร้านขายอุปกรณ์ครับ
ร้านนี้กัน
ไปต่อครับไปต่อครับ
ทำไมไม่ใส่อ่ะ
ตรงนี้เป็นกระโจมครับ อินเดียนแดงนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมถ่ายรูปแป๊บนึงครับ นี่ครับนี่มีชมรมบอลสีด้วยครับลำปางครับ มีเวทีร้องเพลงด้วยครับ
เราก็เลยกังวลว่า ตัวที่เรานั่งอยู่ เป็นแบบเดียวกันด้วย
โอเคครับผมสุดแล้ว ถ้าไปฝั่งโน้นก็ เดี๋ยวไปฝั่งฝั่งนี้ครับ ครับ มาเดิน เจอน้องครับ เดี๋ยวหากาแฟชิมครับ แถวนี้
ที่ผ่านมาไม่รู้คุณค่า ว่าเธอช่างแสนดี ช่วงเวลาที่เคยมีเธอใกล้ไม่ได้ซึ้งตรึงใจ สักนิดเลย ตอนนี้เป็นเพราะ
บรรยากาศครับ ลมเย็นครับสบาย เมื่อกี้เราเดินมาเข้าฝั่งนี้ครับโอเคครับผม ก็เดี๋ยวผมถ่าย อ่าโอเคครับ ก็ผมถ่ายมาให้รับชมเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผม ถ่ายภาพนิ่งแล้วหากาแฟชิมก่อนนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ ครับ มีน้ำกัญชาด้วย หมด ร้านนี้ขายดีครับ โอ้หอมหอม
อยากบอกเข
กแล้วให้ช่วยกันช่วยนำความรักที่ฉันมีส่งไปถึงเธอได้แสนดีโลกตรงนี้มีคนที่รอฝากผ่านแสงดาวและแสงไกลช่วยนำความรักที่ล้นใจไปให้เธอได้